สวัสดีครับพี่น้องครับผม พบเจอกันเหมือนเดิมครับในช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผมครับ วันนี้ผมออกมาตีผึ้งตีมิ้มครับแต่เป็นรังที่เห็นไว้นะครับผมครับ ว่าจะเอารังไปลาบกับผมแต่วันนี้ประเด็นสำคัญผมจะมาเปิดเผย ต้นตำรับที่แท้จริงที่เป็นผู้ริเริ่ม ในการใช้ธูปตีผึ้งครับผมครับเรียกว่าธูปดอกเดียวตีผึ้งมิ้มได้นะครับผมครับ พี่น้องเชื่อไหมว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ผม ที่เป็นคนแรกนะครับผมครับ ผมได้ตัวอย่างมาจากคนคนหนึ่งครับผมนะผมไม่ใช่คนแรกครับผมครับ คนคนนั้นก็คือผมครับ
สวัสดีครับ ผมพานภูมิครับ
นี่ครับผม พานภูมิครับผมครับหลานชายของผมเองครับ เป็นผู้คิดค้นสิ่งนี้ขึ้นมาครับผมครับ อาจจะด้วยความขี้เกียจมั้งผมว่านะพานภูมิเป็นคนขี้เกียจนิดๆนะครับ <laughs> คือเวลาตีผึ้งเขาขี้เกียจหาควันครับ เขาก็เลยเห็นว่าสิ่งนี้มันมีควัน มันน่าจะใช้ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยลองดูสุดท้ายมันใช้ได้จริงๆครับผมแล้วมันก็ ใช้ได้ดีนะครับในมุมของผมนะมันเป็นอะไรที่พกพาง่ายแล้วก็ ผึ้งก็กลัวครับผมครับคือกลัวควันนะครับ ก็เลย ผมก็เลยใช้มาโดยตลอดเลยกลายเป็นผ่านผล ตีผึ้งมิ้มด้วยธูปนะครับผมครับที่รู้จักกันมานะครับ โอเคครับวันนี้ผมจะมาตีผึ้งมิ้มด้วยธูปดอกเดียวกับพานภูมิครับผมต้นตำรับนะครับไปดูกันไปพานภูมิลุยเลยครับ รังผึ้งมิ้มของเราอยู่นี่ครับเหนือหัวเรานี่ ไปลุยครับ คลิปนี้พานภูมิจะเป็นคนตีนะครับผม ลุยเลยครับเดี๋ยวพาไปดูรังผึ้งครับผม ครับผมขอปีนแป๊บ นี่ครับ
ล่างๆแล้วครับ
ผึ้งล่างแล้วพี่น้องเอ้ย เอาแล้วรังแรกของเราไม่ได้รังล่างไม่ได้รังลาบแล้วครับผม โอ้ไม่เอาดอกพานภูมิ
ยังมีน้ำเลยเลย
ไม่มีเลย โอ้รังแรกของเราล่างครับผมผึ้งช่วงนี้มันล่างเร็วครับผึ้งฝนลงแล้วมันจะเกาะไม่นานครับเพราะว่ารังมีความชื้นสูงนะครับ
ต้องครับ
ก็เลยมันก็ล่างนี้นี่ครับพานภูมิทับทูบยัง
แล้วแหละ
นี่แหละครับพานภูมิคือคนที่คิดค้น การตีมิ้มด้วยธูปเป็นผมว่าคนแรกนะ หรือว่าที่อื่นเคยมีมาแต่ไหนผมก็ไม่ทราบนะแต่เท่าที่ผมมีข้อมูลคือคนแรกครับผมครับ
ผมครับ
คุมหน้าคุมตามาอย่างดีเชียวนี่กลัวแดดครับไม่ใช่กลัวผึ้งหรอก
<laughs> ตอนอยู่ละเอียดผมก็แชร์ถูกเลยตีคนเลย
แต่ก่อนพันภูมิอยู่ร้อยเอ็ดครับแต่ก็ได้ย้ายโรงเรียนมาอยู่กับผมที่โคราชนะครับ นะโอเคครับอ่ะลงกันไปดูรังต่อไปครับ ครับมาถึงตำแหน่งของรังที่สองแล้วครับผมมาเห็นเพิ่มอีกรังหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> ด้วยความโชคดีครับจริงๆรังที่ผมเห็นไว้อยู่นู่นครับผม อยู่กับต้นปาล์มเดี๋ยวคอยไปดูชัดๆอีกทีหนึ่งเนาะ มาจอดรถครับพี่น้อง หัวเกือบซูนอีกรังหนึ่ง นี่ครับ โอเคเลยครับผมกลายเป็นว่าได้รังนี่เพิ่มแทนรังแรกเนาะรังแรกมันล่างไปก่อนดูรังนี่ว่าจะล่างไหมโอเคครับ ผ่านผมจัดการครับผ่านธูปของเราในตำนาน
แต่ปกติผมใช้3 ดอก <laughs> แต่นะผมไม่ใช่ดอกเดียว
<laughs> เนี่ย อ๋อเอาเหรอ อันนี้เพิ่งรู้แล้วเนี่ย
แต่ก็ใช้โดยนาน3 ดอกหาได้เป็น10 ลัง
ผมเห็นว่าดอกเดียวมันก็พอผมก็เลยเอาดอกเดียวเนี่ยผึ้งมันไม่ดูกับผึ้งบ้านผมดูสิพี่น้อง มันไม่เคยบินออกมาใส่เลยครับ
ที่ใช้3 ดอกมันใช้แล้วครับควันมันจะหนากว่านี้แล้วมันก็ลมแป๊บเดียวเสร็จ
เอาละ
นี่ก็ล่าง
มาดูรังผึ้งไกลๆกันที่พอได้ตัวอ่อนไปลาบไหม คุณพานภูมิ
หัวหน้าไม่มีเลยหัวหน้า เริ่มแห้งแล้ว
ครับ เป็นธรรมดาและฤดูนี้ไม่มีหัวน้ำแล้วจนผมเลิกหาแล้วครับโอ้ตัวอ่อนโอนะน้องพาน
หัวอ่อนใช้ได้
โอเคครับเอาไง
ไม่
<laughs> ขาดแล้ว เอาลังมาครับเราเอาแต่ลังอันนี้บ่มีน้ำหรอกไม่ต้องสนใจ
ก็มีนะ ลังก็จะหักแล้วอ่ะ
โอเคครับได้ลาบอยู่พี่น้อง จุดประสงค์ของเราวันนี้ก็คือมาหาตัวอ่อนผึ้งไปลาบแล้วครับ ได้ลาบอยู่ลังนี่ใช้ได้ใช้ได้ได้ลังครับผมสวยๆอยู่
สวยอยู่
โอเคครับเอาอีกลังหนึ่ง
ถูกด้วย
ที่เอาได้ไม่ด้วยลังทัดไปนี่ เอายาก ครับพี่น้องลังนี้ผมขอลุยเองครับเพราะว่ามันขึ้นยากแล้วก็ตัดไม่ถึงด้วยผมเลยจะใช้ไม้เขี่ยเอาแต่ลังครับผมเพราะว่าจุดประสงค์ของเราวันนี้คือเอาแต่ลังเนาะว่าหน้ามันไม่มีอยู่แล้วแหละครับผมไม่ต้องเสียดายเลย เอามีดเอาอันนี้ไปกรีดเอาลังมาเลยครับ แล้วให้มันตกลงมาเลย เอาละ ลุยครับผม เอา น่ากลัวโดนต่อยอยู่แล้วลัง ว่าทำแรงก็มันครับ เอาละ ลังสวยอยู่
ขาดแล้วครับ
ห่างอีก <laughs> ห่างอีก
<laughs> ขาดแล้วแต่ข้าง
ตรงไปละ เรียบร้อยครับผมเพราะว่าเราเอาแต่ลังเนาะ ได้แล้วครับรับถูก ไปเอาลังผึ้งมาเลยพุ่ง
ถือว่าใช้ได้ครับ รังสวยอยู่ครับ เอาใส่ตะกร้าไปครับ รังที่สองผ่านไป
นึกได้ว่าเห็นไว้ตรงนี้รังนึงครับพี่น้อง ตรงผึ้งหลวงของเรานี่แหละ ที่จริงวันนั้นน่ะผึ้งมันอยู่กับกอมะขามอ่ะ สองรัง แต่ผมเห็นรังเดียว ดูสายตาผมตัว ไม่เห็นอ่ะวันนั้นน่ะ นี่พี่น้อง
อ๋อนี่นะ
นั่นมองไปยังเห็นรังอยู่เลย วันนั้นผมเอาตรงนี้พี่น้องจำได้ไหมที่ต่ำๆเตี้ยๆนี่ อีกรังนึงมันอยู่ตรงนู้น มันพรางตากับใบมะขาม ผมบ่เห็น แล้ววันหลังผมมาดูผึ้งหลวงมาเห็น มันยังบ่เป็นผมก็เลยปล่อยไว้ ป่านนี้เป็นแล้วละ เนาะ พันภูมิเนาะ เป็นแล้ว แต่รังไม่ค่อยใหญ่ดอก
ขึ้นหน่อยตะมุนี่แท้
<laughs> เดี๋ยวให้พันภูมิจัดการ วันนั้นผมเอาตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูผึ้งหลวงด้วยครับ ผึ้งหลวงไม่มีใครกล้าเอาเลยครับผม เป็นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวย้อนแสง นี่เด้อพี่น้อง ผึ้งหลวงที่เห็นไว้ครับ ปล่อยไว้หลายวันแล้วเด้นี่ เกือบ 2 อาทิตย์แล้วเด้นี่ อาจจะไม่ชัดเด้อครับ ขออภัย วันนี้ฟ้ามันหม่นครับ กล้องก็เลยไม่ค่อยชัดครับผม แต่เป็นแล้วครับผม รังน่าจะกำลังพอดีเลยครับผมครับ แต่มันปัญหามันขึ้นยากนี่แหละ สุดยอดเลยหนุน ตั้งแต่จุดนั้นมาถึงจุดเนี่ยไม่มีกิ่งเลยอะ ตรงแนวแบบ โอ้โห ยกเว้นแต่ใช้ทอยแบบ ตุ๊บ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 ไปอยู่ทุ่ง กิ่งก็น้อยๆครับผมครับ ผมก็เลยไม่สนใจจะเอากัน ท่านใดสนใจมาเด้อครับ ติดต่อผมมาได้นี่ เดี๋ยวผมพามาเอา เอาละ ไปตีผึ้งมิ้มกันดีกว่ากับพรานภูมิครับผม เอาละครับ รังนี้ให้พรานภูมิลุยครับผมครับ ดูพี่น้อง ยื่นมือไปจนจะถึงรังผึ้งก็ไม่บินออกมาเลยครับ ผึ้งบ้านผมมันเชื่องครับผม แต่ข่าวว่าก็อื่นนี่ เออ บินเข้าใส่บับบับบับเลยนะ อู้ รังอ่อนเขาสวยบ่
เอาครับ มาดูรังครับ
สวยเนาะ รัง
รังสวย แต่รังน้อย สวยนะแต่น้อย
พรานภูมิส่งรังมาแล้วครับ สุดท้ายก็ได้แต่รังนั่นแหละครับ น้ำไม่มีแล้วครับผม พรานภูมิก็เลยไม่เอาลงมาเลย เอาละ หารังไปลาบครับผมวันนี้ ไปกันต่อครับ เห็นว่าอีกสองสามรังนู่นนะครับผม ไล่ตีให้หมดเลยครับ มาดูรังที่เห็นไว้ครับผม อยู่พุ่มคอยไกลๆนู่น เดินเข้าไปครับ ไป มาถึงแล้วครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูรังผึ้งกัน พรานภูมิกำลังเตรียมการครับ อยู่กอข่อยครับ
รังไม่ใหญ่
รังบ่ใหญ่ดอก แต่กินควันแล้วนะครับ เอาแต่รังเหมือนเดิม ไม่ถึงนี่ สุดยืด
สุดจีสุดจี
รังแตกรังแตก โอ้รังอ่อนขาวสวย สุดยอดเลย
อย่าแตกนะเว้ยอย่าแตกนะเว้ย
ไม่มีน้ำเหมือนเดิม
งานนี้
เขย่าเลย โอ้หมดแดง หมดแดงกัด พี่น้องไอ้หมดแดงกัด <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เจ็บกับผึ่งตอดอีกนี่ เอาละครับเรียบร้อยครับรังที่เท่าไรละ
3 4
ขอดูหน่อย
เดี๋ยว
รังหน่อยๆแต่นะรังสวยๆ อ่อนพอดีเลย
หมดเตียงโอ้ย
<laughs> หมดแดง ไปกันต่อครับผมเห็นว่าอีกสองรังครับ มาเอารังที่ผมเคยขึ้นไปลมควันนะพี่น้องที่มันไม่มีน้ำแล้วผมไม่เอานะ แต่จำได้ว่าตอนนั้นเห็นว่ารังมันกำลังน่ากินครับ ก็เลยจะเอาซะเลยวันนี้ ให้พันภูมิจัดการครับผมวันนี้ผมไม่ขึ้นนะครับ <laughs> ทำเวลาครับ นู้นแหละรังผึ้งอยู่บนยอดตรงนู้นครับผม รังน้อยๆแล้วก็ซ้ำนี่แหละ เพื่อความรวดเร็วกับผมยังเหลืออีกรังหนึ่งก่อนที่ฝนจะตกครับ โอ้ได้อยู่ด้วยเนาะ
สวยสวยลังนี่
สวยอยู่โอเค เอาลงมาสวยอยู่กับผม ลงมาแล้ว <laughs> ผ่านของเรา
เอ้า เป็นร้อยตัวตั้งแต่ตอนไหนนี่
โดนนี่ โดนนี่สองนี่
อันหนึ่ง สองแม่โอ้
ถึงขั้นผึ้งตอดไม่รู้สึกเลย
<laughs>
โอ้หนามึนเด้อ <laughs> หลังสวยๆครับตัวอ่อนเต็มเปี้ยเลยครับผม ว้าวได้อยู่ได้อยู่รังนี้ไปอีกรังหนึ่ง
แต่อยู่ลังนี่สวยกว่าเขา
สวยกว่าเขาเลยเนาะ ขนาดก็ถือว่าโอเคนะ มีน้ำด้วยนะนิดนึงพี่น้อง ไปต่อกับผมครับยังเหลืออีกรังหนึ่งเอาง่ายๆดอกรังถัดไปปันปูไม่เหนื่อยละ นั่งคุกเข่าเลย เป็นอีกรังหนึ่งที่เห็นไว้ครับที่ถ่ายคลิปนะพี่น้องที่ว่ารังผึ้งไม่ได้หาง่ายๆนะครับผมครับ นี่แหละอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงไหนปันภูมิ
นะ
นั่นแหละ ปลายยานะ
เงาวะคุณเอ็ด
เอาละครับธูปดอกเดียวเหมือนเดิมครับผมหรือว่าธูปดอกเดียวนี่เองได้เอาได้สี่รังเลยนี่ยังไง
สีรังแล้ว
<laughs> ครับพี่น้องดอกเดียวเนี่ยเอาได้3-4 รังเลยนี่ ประหยัดครับ พันภูมิลุยแล้วครับ จะพาพี่น้องไปดูรังผึ้ง
ล่างเลยเว้ย
รังนี้รังนี้
เดี๋ยวเราดูตัวก่อน
เดี๋ยวแหวกดูคักๆก่อน
โอ้มีตัวอ่อนอยู่
ผมมีน้ำเหมือนเดิม
บ่มีน้ำเดียว
เดี๋ยวค่อยดูชัดๆครับ นี่ครับพี่น้องรังผึ้ง
ตรงนั้นตัดง่ายกว่าไหม
คือกันแหละมาส่งกันไกลมา <laughs> เดี๋ยวหนึ่งสองสาม รังพอได้ไหม
ได้แล้วสวย
โอเคครับหารังไปลาบกับผมได้ลาบอยู่นะครับ ได้ลาบอยู่ได้ลาบอยู่ มีตัวอ่อนครับเต็มดีแต่น้ำนี่มีอยู่นิดเดียวกับผมพอได้กินข้าวเหนียว
<laughs> หมอมีนะเว้ย เพราะมันก็เรียกว่าไม่มีแล้ว
เนาะ ฤดูนี่เป็นนี่เลยครับหมดฤดูมันครับ
มีแต่หลัง
นี่แหละครับรังนี่เกิดจากการตามตัวกินดอกขี้กากครับผม เจอดอกขี้กากกินดอกขี้กากอยู่ตัวเดียวครับผมตามมาเจอรัง <laughs> ตอนนั้นมันไม่มีน้ำผมก็เลยไม่เอาก็เลยทิ้งไว้แต่ที่นี่พอดี FC ของเราครับอยากกินลาบผึ้งนะแชทมาหาผมในเพจ Facebook ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผมครับบอกว่าอยากกินลาบผึ้งไม่มีน้ำก็ไม่เป็นไรขอเอาตะลังก็เอาอะไรอย่างนี้นะผมก็เลยมาหาให้ครับผมครับนี่แหละ ถ้างานก็ FC ของเรานะครับผมท่านใดที่ไม่ต้องการน้ำนะ ถ้าต้องการกินลังบอกผมได้นะแชทมาบอกผมในเพจ Facebook นะครับ หรือคอมเมนต์มาก็ได้แต่ที่จริงอยากให้เป็นเพจ Facebook มันได้แชทกันมันได้คุยรายละเอียดกันได้ถนัดกว่านะเนาะนี่ครับ บอกผมได้ช่วงนี้ที่จริงพอหาได้อยู่แต่มันไม่มีน้ำไง แต่ไอ้ลังเนี่ยพอได้กินอยู่แหละครับผมครับยังมีผึ้งมิ้มอยู่นะหาได้อยู่ เพียงแต่พอไม่มีน้ำผมก็เลย ไม่อยากหาครับผมครับ แต่ถ้าบอกว่าอยากกินลังนี่บอกผมได้เลยเดี๋ยวผมหาให้ครับเนาะโอเคครับกลับบ้านกันครับพอแล้วครับผม ได้
ข้างหลัง
กี่ลังนะลืมนับ
กูงงเลยนะ
<laughs> สี่มั้ง
สี่ลังอ่ะ
เนาะสี่ลังมีอยู่กับบ้านอีกลังนึงครับพอดีผมไปตีมาเมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปครับผม อ่ะกลับบ้านกันครับ ครับพี่น้องก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับผมครับนี่แหละผลงานวันนี้นะครับออกล่ากับพานภูมิกับผมนานๆทีจะได้ออกล่าด้วยกันนะครับพานภูมิเขา เรียกว่าปิดเทอมกับช่วงนี้เนาะปิดเทอมแล้วก็เรียนจบแล้วด้วยนะพี่น้องนะก็เลยว่างนะครับก็เลยเห็นว่างๆก็เลยชวนออกไปล่าผึ้งด้วยกันครับผมนี่แหละต้นฉบับ
ครับปิดเทอม
พานธูปนะครับผม
<laughs> ตีผึ้งด้วยธูป
ที่จริงผมมาเรียนแบบมาจากพานภูมินะครับพี่น้องตอนแรกผมก็ยังเคยถามพานภูมิอยู่ว่าโอ้มันใช่การได้จริงๆนี่อะไรเงี้ยพานภูมิก็บอกลองดูเถอะพอผมลองก็เลยติดใจก็เลยใช่มายาวเลยครับผมครับ นะนี่แหละคนแรกต้นฉบับครับผม
มันดีกว่าอย่างอื่นไง
หลานผมเองพานภูมิเป็นหลานผมเองครับผมครับ เลี้ยงดูมาตั้งแต่น้อยยันใหญ่เป็นหนุ่มแล้วครับตอนนี้นะครับแต่น้อยๆก็ออกล่าด้วยกันประจำนะครับผมเอาละพี่น้องนี่เดี๋ยวผมจะเอาลังเอาไปส่งให้ลูกค้าที่เคอรี่ครับผมครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเหลือไปกินเองด้วยนะครับผมครับเอาไว้ทำลาบผึ้งนะครับ
รังนี่สวยสุดเลย
<laughs> แต่น้อยไปหน่อยนี่
สวยสุดเลย
เอาละเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไม่แน่อาจจะได้ออกล่ากับพานภูมิเรื่อยๆครับผมครับเพราะว่าเริ่มวางแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปล่าอะไรก็ฝากติดตามด้วยพานภูมิถนัดล่าหนูล่าปลาด้วยนะไม่ใช่แค่ผึ้งนะครับผม นะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม
รังนี่สวยจริง
<laughs> กินไหมล่ะ